เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยากคุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม ninokuni Cross World นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึกสกิลของคลาส Swordman ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าคลาสนี้เนี่ยมีสกิลแบบไหนบ้างนะครับแล้วมันจะเก่งไหมนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับพื้นฐานของ swordman เนี่ยเป็นคลาสที่ค่อนข้างสมดุลมากๆนะครับคือไม่ได้แบบว่าเก่งไปด้านใดด้านหนึ่งเลย แล้วก็ไม่ได้อ่อนไปสักด้านหนึ่งเลยนะครับก็คือมันจะค่อนข้างสมดุลเล่นแล้วแบบมัน safe safe อ่ะไม่ต้องแบบกลัวว่าเฮ้ยแม่งจะขาดตรงนี้หรือเปล่านะครับอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องสกิลกันเลยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่สกิลคลาสกันก่อนนั่นเองนะฮะสกิลคลาสสกิลแรกนะครับมีชื่อสกิลว่า Perfect Blade นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยในแอนิเมชันเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันโจมตีไปข้างหน้าใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันโจมตีแบบรอบๆเลยนะครับให้สังเกตที่พื้นสีฟ้าๆด้านล่างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีศัตรูเข้ามาด้านข้างข้างๆข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันประชิดมากๆอยู่ในวงสีฟ้าเนี่ยก็จะโดนหมดนะครับสกิลนี้นะฮะและนอกจากสร้างความเสียหายแล้วเนี่ยก็ยัง slow ศัตรูที่โดนจากสกิลนี้ด้วยครับซึ่งความเสียหายแล้วก็การ slow เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลสกิลที่เราอัพไปนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนี่พอเราอัพไปมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มอะไรขึ้นนะครับ ต่อมานะครับสกิล Searing Slash นะครับผมสกิลนี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเป็นเส้นตรงไปด้านหน้าแบบนี้ครับผม แล้วก็เช่นเดียวกันครับสกิลนี้จะ slow ด้วยครับ Swordman เนี่ยมีสกิล slow 2สกิลแล้วนะเริ่มมาก็2สกิลเลยนะครับแล้วก็ความเสียหายกับการ slow ก็เหมือนกันครับขึ้นอยู่ตามเลเวลสกิลถ้าเราอัพไปเยอะๆความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นการ slow ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ cooldown สกิลนี้อยู่ที่15วินาทีนั่นเองนะครับผม สกิลต่อมานะครับคือสกิล Spinning Assault ครับผมนี่ปุ๊บ จะเป็นการแบบหมุนแล้วก็พุ่งไปด้านหน้านะครับแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับให้กับศัตรูตามเลเวลของสกิลนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยมอบผลน็อกดาวน์ให้กับศัตรูด้วยก็คือมันจะทำให้ศัตรูล้มครับสังเกตใหม่อีกรอบนะฮะ เห็นไหม ศัตรูก็จะล้มลงไปครับแล้วเราก็ต้องเขาก็จะต้องแบบเสียเวลาลุกขึ้นมานะครับก็ล้มประมาณ 1.5 วินั่นเองครับสกิลนี้เนี่ยจะ cooldown อยู่ที่ 12 วินาทีนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็สกิล Burst นะครับก็จะเหมือนกันทุกอาชีพนะครับก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็สร้างความเสียหายต่อมอนสเตอร์ 100% นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นการแบบว่าเรียกดาบไฟออกมาแล้วก็ฟันแบบนี้นะครับอ่ะลืมบอกไปว่าธาตุต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาวุธที่เพื่อนๆใช้นะครับว่าใช้ธาตุอะไรนะก็อันนี้อาวุธผมใช้ธาตุไฟอยู่แอนิเมชันที่เห็นก็เลยจะเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับนี่ก็คือสกิล burst ของตัว swordman นั่นเองฮะโอเคครับทีนี้เรามาดูสกิล active พิเศษกันบ้างครับว่า swordman เนี่ยมีสกิลอะไรบ้างที่เป็นของเฉพาะ swordman เลยนะครับสกิลแรกนะครับมีชื่อว่า Siphoning Lunge นะครับผมเป็นสกิลธาตุมืดอ่ะดูแอนิเมชันกันก่อนนะฮะ ปั๊บปั๊บแบบนี้ก็คือจะเป็นเหมือนการงัดขึ้นแล้วก็ลงมาทำ damage อีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บนะสกิลนี้ก็จะสร้างความเสียหายนะครับเป็นธาตุมืดเนาะความแรงก็ขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับนอกจากนี้เนี่ยทำให้ศัตรูล้มน็อกดาวน์อีกแล้วครับผมนี่สังเกตไหมปั๊บปั๊บนี่ล้มแต่ว่ารอบนี้ล้มถึง2วินาทีเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะนานกว่าสกิลก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับมันจะลด def ของศัตรูนะครับ 7.5% ที่เลเวล1นะ ปั๊บปั๊บนี่ ลด def ด้วยนะครับเท่านั้นไม่พอนะฮะลด def ศัตรูไป5วิแล้วนะครับมาเพิ่ม def ให้เราแล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้เราด้วยนะคือเป็นสกิลโจมตีที่แบบได้ครบมากนะได้ทั้งแบบ debuff ได้ทั้ง buff ได้ทั้งโจมตีอะไรแบบนี้ครับก็จะ buff ป้องกันให้ตัวเราและสมาชิกในปาร์ตี้อีก 7.5% นะครับเป็นเวลา7วินาทีนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสกิลที่ โอ้โหมันค่อนข้างครบนะ คือ damage ก็มี CC ก็มี buff ก็มีนะครับก็ช่วยได้เยอะมากๆนั่นเองนะฮะสกิล Active สกิลที่ 2 ของ Swordman นะครับมีชื่อสกิลว่า Vital Spark ครับ นี่คือมันไม่ใช่สกิลโจมตีนะทุกคนสกิลนี้นะครับเป็นสกิล buff นั่นเองครับซึ่งเวลาเราใช้แล้วเนี่ยตัวเราแล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยจะได้รับ max เลือดเพิ่มขึ้น 10% นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมุติปกติผมเลือด 100,000 ถ้ากดสกิลนี้ไปปุ๊บจากเลือดเต็ม 100,000 เนี่ยก็จะกลายเป็น 110,000 นั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะฟื้นฟูให้เราด้วยนะครับทันทีเนาะเห็นไหมเลขเขียวๆปุ๊บเนี่ยคือการฟื้นฟูนะครับมันจะฟื้นฟูจาก 3.5% ของ max เลือดเรานะครับเท่านั้นไม่พอได้ม่านพลังป้องกันอีก 3.5% นะครับก็เรียกง่ายๆว่าได้เกราะมาด้วยนะครับก็ทำให้ตายยากขึ้นมากๆนั่นเองนะก็เป็นสกิลที่แบบเป็น support ตรงๆเลยนะที่แบบเพิ่มเลือดเพิ่ม heal เพิ่มเกราะอะไรอย่างนี้นะครับก็ผมมองว่ามันก็ดีมากๆแล้วก็ทำให้เพื่อนในปาร์ตี้เนี่ยได้มีความถึกขึ้นแล้วก็ช่วย heal กับ engineer ไปได้ด้วยนั่นเองนะฮะ สกิลที่3นะครับมีชื่อสกิลว่า Arcane Barrier ครับเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันสกิลกันครับ นี่มันก็จะเป็นการกาง barrier ครับไม่ใช่สกิลโจมตีอีกแล้วนะครับสกิลนี้เนี่ยก็คือ เราแล้วก็เพื่อนในปาร์ตี้ที่อยู่ใน barrier ตรงนี้นะครับจะได้รับความเสียหายน้อยลงครับ 20% ที่เลเวล1ก็คือเรียกง่ายๆว่าถึกขึ้นนั่นแหละถ้าอยู่ในวงเวทอันนี้นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยศัตรูที่อยู่ใน barrier ของเรานะครับจะติดสถานะตาบอดนั่นเองนะครับก็จะทำให้มองไม่เห็นตัวเรานั่นเองนะครับผมอ่ะก็เป็นหนึ่งสกิลที่ ผมว่านะมันน่าจะมีประโยชน์มากๆ เวลาที่แบบ PVP หรือว่า Guild War Kingdom อะไรอย่างเงี้ยมันจะน่าจะมีประโยชน์มากๆครับ แต่กับ monster เนี่ยก็อาจจะช่วยลด damage เวลาตีบอสอะไรอย่างนี้น่าจะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ สกิลที่ 4 นะครับ มีชื่อสกิลว่า Defensive Field นั่นเองครับ มาดูหน้าตากันครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็จะเป็นการปักดาบลงพื้นนะครับ แล้วก็สร้าง area น้ำแข็งขึ้นมานะครับ ซึ่งใน area นี้นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ตัวเราเนี่ยก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ ยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตี ความเร็วในการโจมตี ความเร็วในการเคลื่อนที่ 3 อย่างเนี้ยเพิ่ม 10%ให้ตัวเรานะครับ แต่เพื่อนเราจะได้รับ buff ตรงนี้เพียงแค่ 50%หรือครึ่งเดียวนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นที่เลเวล1เนี่ยเพื่อนเราก็จะได้แค่ 5%นะครับ นอกจากนี้จะเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับ แล้วก็อัตราต้านทานผลควบคุมกลุ่มคนนั่นเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะได้ 25%ซึ่งเพื่อนเราก็จะได้เต็ม 25%เช่นเดียวกัน จะมีเพียงแค่ความเร็วโจมตีแล้วก็ attack speed นะครับที่มันจะได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง buff ที่โอ้โหมันกันสุดๆอ่ะแล้วคือมันสามารถใช้คู่กับไอตัว Arcane Barrier ได้นะครับเนี่ยสองอันนี้ เนี่ยก็คือกลางใช่ไหมแล้วก็ทำให้ศัตรูแบบตีเราเบามากๆอ่ะเพราะเราเพิ่ม def ด้วย แล้วเราตีแรงด้วยนะครับ ตีแรงตีเร็วด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ เป็นเหมือนเป็น field ที่ทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองนะฮะ มาถึงสกิล Active สกิลสุดท้ายนะครับของ Swordman นะครับ มีชื่อสกิลว่า Unleash Blade ครับ เดี๋ยวเรามาดู Animation สกิลกันฮะ สกิลนี้ก็ยังไม่ใช่สกิลโจมตีนะครับทุกคน สกิลนี้จะเป็นการ buff ตัวเองนั่นเองครับ ซึ่ง buff อันนี้นะครับมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้ swordman เนี่ย 10%เป็นเวลา 10 วินาทีนั่นเองนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับมันจะเปลี่ยนการโจมตีทั่วไปเนี่ยเป็นการโจมตีแบบใช้ Unleash Blade นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายเป็นธาตุแสงหรือว่าธาตุ Holy นั่นเองนะครับผม แล้วก็สร้าง damage ต่อ monster เนี่ยแรงขึ้นอีก 12.5%นะครับ ยกเว้น monster ธาตุมืดนั่นเองนะครับ ธาตุมืดก็จะไม่ได้เพิ่มตรงนี้ให้นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ผมมองว่าโอเคมากๆ แล้วก็ทำให้ swordman ตีได้เร็วเร่ง DPS ได้นะครับผม โอเคครับ เราจบกันไปแล้วนะครับสำหรับสกิล Active นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกิล Passive ที่เป็นเฉพาะของ Swordman กันบ้างครับ ว่ามันมีสกิลอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะสามารถเอามาเล่น combo ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ สกิล Passive อันแรกนะครับ มีชื่อสกิลว่า Enhance Defense นั่นเองนะครับผม สกิลนี้นะครับก็คือเมื่อเราทำการโจมตีเนี่ย มันจะมีโอกาส 7.5%นะครับที่เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเราและปาร์ตี้เรา 10%นั่นเองนะครับเป็นเวลา 5 วินาทีเนาะก็เรียกได้ว่าถ้ายิ่งอัพไปเยอะๆเนาะโอกาสมันก็จะมากขึ้นแล้วก็ Defense ก็จะป้องกันเพิ่มเยอะขึ้นนั่นเองนะครับสกิล Passive อันต่อมานะครับ มีชื่อสกิลว่า Deadly Marker ครับ สกิลนี้นะครับ เมื่อเราใส่ไปใน Passive แล้วนะครับ มันจะเพิ่มความแรงของการโจมตีพื้นฐานเรานะครับ 5%นะครับผม แล้วก็เป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ย เวลาเราตีปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูติด stun ด้วยครับ เป็นเวลา 2 วิครับ แต่ Passive อันนี้จะมี cooldown อยู่ที่ 30 วินาทีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจังหวะที่แบบอ่ะ passive บนมันพอดีแล้วเราตีมันติด stun ได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะ skill passive อันต่อมานะครับมีชื่อ skill ว่า Last Stand นั่นเองครับ passive อันนี้นะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดของเราเนี่ยเหลือต่ำกว่า 30%ครับแล้วมันจะใช้งานแบบ auto เลยนะครับพอเลือดเราต่ำกว่า 30%แล้วเนี่ยเราจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตี 5%นั่นเองนะครับผมแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะลดความเสียหายที่เราได้รับลงนะฮะ 10%เป็นเวลา 10 วินาทีด้วยครับแต่ skill นี้เนี่ยจะใช้งานเนี่ยมี cooldown อยู่ที่ 120 วินาทีหรือว่า 2 นาทีเลยทีเดียวนะฮะ passive อันสุดท้ายนะครับคือ passive ที่ชื่อว่า Fortify นั่นเองนะครับ skill นี้นะครับผมเมื่อเราใส่แล้วนะครับเวลาที่เราโดนโจมตีนะครับมันจะเพิ่มพลังป้องกันให้เรานะครับ 2.5%เป็นเวลา 8 วิครับและนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถ stack ทับทับทับกันได้สูงสุดถึง 6 ครั้งด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังป้องกันให้เราเนี่ยสูงสุดถึง 15%เลยนะครับผมก็เยอะมากๆนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น passive อันสุดท้ายของ Swordman นั่นเองนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆคลาส swordman นะครับหลังจากที่เราได้ดู skill ทั้งหมดที่เป็นเฉพาะของ swordman แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างถึกมากนะครับ skill โจมตีอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าคลาสนี้เนี่ยเขาจะเน้นการโจมตีแบบใช้ skill ของคลาสเป็นหลักแล้วก็โจมตีปกติเป็นหลักนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใน skill active อาจจะไม่ค่อยได้เห็นพวก skill โจมตีเท่าไหร่นักนะครับก็จะมีแต่ skill buff ป้องกันนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในปาร์ตี้เหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอ dungeon หรือว่า monster หรือว่ากิลอะไรที่แบบว่ามันตีเราแรงๆเนี่ยถ้ามี swordman อยู่น่าจะอุ่นใจขึ้นเพราะว่ามันมีแบบ buff เพิ่มป้องกันมีกลางเกาะกลางอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะช่วยได้เยอะมากๆนะครับส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับหลังจากดูคลิปนี้แล้วก็ลองมาคอมเมนต์แชร์ความรู้แชร์ข้อมูลกันได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวอีกอาชีพหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะรีบทำมาให้เลยนะครับรวมถึงข้อมูลอื่นๆในเกม ninokuni Cross World ด้วยนั่นเองนะครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับที่สำคัญใครที่มาดูใหม่อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ